อ่ะทุกคนฉันได้ทำการสั่งมาแล้ว ไม่ใช่สั่งหรอก พูดผิด ฉันได้ทำการไปซื้อมาแล้ว พอดีมันเปิดบูธแถวบ้านนะครับ ก็เลยรู้สึกว่าอ่ะอยากลองชิมว่า TikTok บางทีก็มีบ้างไม่มีบ้างอะไรอย่างเงี้ยก็คือช่องทางที่เขาจัดจำหน่ายนะ บางทีก็หมดเร็วของหมดเร็วหมดไวอะไรอย่างเงี้ยก็เลยรู้สึกว่าอ่ะไหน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 ก็มาถึงบ้านแล้วก็ไม่ต้องรอนานก็เลยแบบไปซื้อแล้วก็มาชิมเลย ปรากฏว่า เออโอเคแกโดยรวมแล้วว่าเรารู้สึกว่าของหวานนะเนาะมันก็ต้องมีความหวานแหละ ตัวช็อกโกแลตก็หวาน <laughs> แต่ตัวฝอยทองอะแปลกที่มันไม่หวาน มันก็เลยรู้สึกว่า มันไม่ได้มันไม่ได้หวานไปกันทั้งหมดในก้อนนี้อะไรเงี้ยมันยังมีความแบบ ไอตัวฝอยทองมันยังมันยังมีความแบบ ไม่ไม่ได้ออกหวานมาก แต่มันก็มีความหวานอยู่ ซึ่งมันกินกับช็อกโกแลตแล้วมันก็เข้ากันดี ส่วนเนื้อแป้งก็บางนะครับ โดยรวมอร่อยมาก อันนี้ไม่ได้เวฟนะ ก็คือได้มาก็คือแบบแกะเลยอยากกินอยากชิมมากรู้สึกว่า เออ อร่อยดีนะครับถ้าแต่ถ้าเวฟอาจจะอาจจะดูอาจจะนิ่มกว่านี้มั้งหรือยังไงไม่แน่ใจเหมือนกันก็ส่วนตัวแล้วโดยรวมแล้วถือว่า happy นะกับการที่จ่ายไป หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาท ใครดูคลิปนี้แล้วกดสั่งตะกร้าได้ก็ไปสั่งเอา PHETSARIN นะจ๊ะก็ รอกันได้ใครที่แบบไม่ได้เปิดไปเปิดบูธแถวบ้านก็รอสั่งเอาเนาะตามนี้